สวัสดีครับทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอภิเศษชาแนลนะครับ เราได้ซื้อโปรไฟไหม้กับนิดหน่อยทัวร์มา ในราคา เจ็ดเก้าเก้าเก้า จะมีที่ไหนให้เราเที่ยวชมกันบ้างครับ เราไปชมกันครับ โปรแกรมบินตรงเมืองหยีชางนะครับ หก วัน ห้า คืนนะครับ กับ มีทู Center ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง ห้า กันยายน ปี หกแปด ครับ หลังจากที่เราได้เจอคณะ มีทู แล้ว เราก็จะไปหาอะไรรับประทานบนฟู้ดคอร์ทด้านบนกันครับ ครั้งนี้เราก็จะเดินทางกันไป สาม คนนะครับ มีผมมีภรรยาและก็น้องสาว หลังจากเดินดูหาของรับประทานกันเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมตัวกันไปขึ้นเครื่องเพื่อจะเดินทางไปเมืองหยีชางกันครับ
ไปไหนจ้าขึ้นเครื่องแล้วใช่ไหม
ไป
ชิงเต่า
เราก็จะบินไปกับสายการบินชิงเต่าแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ คิว ดับเบิลยู หกหนึ่งเก้าสอง ไปลงที่สนามบินซานเสีย เมืองหยีชาง เที่ยวบินใช้เวลาบินประมาณ สาม ชั่วโมงเศษครับ มีบริการอาหารว่างและน้ำดื่มระหว่างเที่ยวบินนะครับ ฟรีครับ
ชิงเต่าแอร์ไลน์
ไม่หรอกว่า
ของเราเบอร์อะไร
สิบห้า
อ้าวนี่ฮาว
ยีชางยีชาง
โอเค ถึงแล้วครับ สนามบินซางเสีย เมืองหยีชาง
ชาง
ถึงแล้ว โอเค
ถึงแล้วครับที่พักคืนแรกของเมืองหยีชาง เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับประทานอาหารค่ำกันในภัตตาคารนี้นะครับ
โต๊ะที่สอง
หรูหรามากครับนึกว่าเข้ามางานแต่ง
โต๊ะที่สอง
สวยงามครับประดับด้วยดอกไม้เต็มไปหมดเลย
<laughs> รอเจ้าสาวนะ
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จเราก็เข้าที่พักครับ
ข้าว
สวัสดียามเช้าที่เมืองหยีชาง บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้น สีทองสวยงามเหลืองอร่ามครับ เริ่มต้นกับเช้าวันใหม่อาหารสไตล์บุฟเฟ่ครับ ของกินหลากหลาย ก่อนออกเดินทางไปล่องเรือครับ หลังจากรับประทานอาหารเช้ากันเสร็จเราก็ขึ้นรถไปที่ท่าเรือกันครับ ถึงแล้วครับท่าเรือสำราญ ขึ้นเรือสำราญนี้อยู่ในโปรแกรมทัวร์นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ท่าเรือเขาใหญ่โตสวยงามครับ หลังจากผ่านด่านเก็บตั๋วขึ้นเรือเราก็ขึ้นมาอยู่บนเรือกันแล้วนะครับ เราก็จะไปล่องเรือชมเขื่อนสามผา บนสายน้ำอันยิ่งใหญ่ แม่น้ำแยงซีเกียง ไฮไลท์สุดพิเศษนะครับ นั่งเรือเข้าสู่เขื่อนเกอโจป้า สัมผัสประสบการณ์สุดตื่นตานะครับ กับฤทธิ์น้ำที่ยกเรือทั้งลำขึ้นสู่ระดับน้ำที่สูงกว่า ความอลังการที่ต้องการมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ
ใช่
บรรยากาศยามเช้าครับ ไม่ร้อนครับ ร่มรื่นครับ ตอนที่เราไปล่องเรือก็น่าจะอยู่ประมาณช่วง แปดโมง
อยู่ร้านกลับ
กว่าๆนะครับ
เอาเออใช่ลืมไปแปดโมงครึ่ง อันนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว
ทิวทัศน์สวยงามธรรมชาติสุดๆครับ ตอนนี้เรือเราเข้ามาอยู่ในโซนของลิฟต์น้ำแล้วนะครับ ลิฟต์น้ำก็จะดันเรือค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นไปนะครับ พอจนถึงได้ระดับ ประตูน้ำก็จะเปิดให้เรือผ่านออกไปครับ ทึ่งสุดๆครับ ไฮไลท์ตระการตาที่จีนเขาคิดได้สุดยอดมากเลยครับ เปิดแล้วครับประตูน้ำ เรือกำลังจะแล่นออกไปด้านนอกนะครับ
เปิดจะสุดละ
เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นฝั่งท่าเรือหวงไปเหอนะครับ เสร็จแวะรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ ตอนนี้คณะเราก็มาอยู่หน้าสวนถ้ำสามสหายนะครับ แวะเก็บภาพกันหน่อยครับ มีรูปปั้นของสามกวีดังในยุคราชวงศ์ถัง ที่ตั้งอยู่ภายในถ้ำริมแม่น้ำ เล่ากันว่ากวีทั้งสามเคยแวะมาเที่ยวและพบปะกันโดยบังเอิญบริเวณนี้ จนกลายเป็นที่มาของชื่อของอุทยานซันโยโต้ง สวนถ้ำสามสหายเป็นอุทยานท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ นะครับของจีน ที่เป็นจุดชมวิวที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแยงซีเกียง ที่นี่มีจุดชมวิวแม่น้ำและมุมถ่ายรูปสวยๆหลายจุดครับ สวยงามบรรยากาศร่มรื่นครับ แม่น้ำแยงซีเกียงมีความยาวประมาณ หกพันสามร้อย ถึง หกพันสี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตรนะครับ หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ไมล์ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสามของโลก รองจากแม่น้ำไนล์ในแอฟริกา และแม่น้ำอเมซอนในแอฟริกาใต้ ต่อไปเราก็จะไปบ้านกวีผู้รักชาตินะครับ นามว่ากวีชวีหยวน วันที่เราไปด้านบนปิดปรับปรุงครับ เลยเก็บภาพมาฝากกันนิดหน่อยครับ หลังออกจากบ้านกวีชวีหยวนนะครับ เราก็กำลังจะเดินทางสู่เมืองจางเจียเจี้ยนะครับ ระยะทางประมาณ สี่ ชั่วโมงครับ ตอนนี้ชมวิวบรรยากาศริมทางไปพลางๆก่อนนะครับ แล้วไว้พบกัน อี พี ต่อไปนะครับ ที่เมืองจางเจียเจี้ยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ